กราบสวัสดีนะครับนานาเพื่อนๆชาวตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊กฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็พามาตกปลายังหมายคลอง ของด่านนะครับผมอันนี้เป็นหมายข้างเรือนจำกลางสมุทรปราการนะครับผม หมายเดิมนะครับผมที่เคยมานะ หลายๆคลิปต่อหลายๆคลิปนะครับผม ก็ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ย เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับผม ปลายปลายปลายตอนนี้ประมาณอยู่ประมาณปลายหนาวนะครับผม อากาศก็ยังหนาวหนาวอยู่ แต่ตอนนี้น้ำลงไปค่อนข้างจะเยอะนะครับผม มาลองลุ้นกันดูฮะตอนนี้ก็ลงเหยื่อเสร็จไปแล้วนะครับผม เจ็ดคันนะครับวันนี้ลองดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับหมายนี้นะฮะ ก็มารอติดตามรับชมกันดูนะฮะ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในครั้งถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะไม่รู้ว่าจะแห้วหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมงแล้วแหละ มีเวลาสักสามชั่วโมงเนี่ยมาลองลุ้นกันดูนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับหมายนี้นะ ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนี่ยลองดูครับผม โอเคครับไปติดตามรับชมกันครับผมไปเลยดูกันเลย เนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้น้ำเนี่ยฮะแห้งเลย เนี่ยครับผม ถ้าได้ปลาผมคงต้องปีนลงตรงนี้ไป <laughs> แล้วก็ต้องเอากระชังไปไว้ตรงนู้นนะ เพราะเชือกไม่ยาวพอ แห้งลงเยอะเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นเรือน หลังเรือนจำกลางสมุทรปราการนะเนี่ยฮะ ส่วนตรงนี้ตรงไปก็จะเป็นประตูระบายน้ำคลองด่านนะครับผม หมายสวยๆนะฮะที่ตกเยอะแยะนะแถวสมุทรปราการนะฮะ โอเคครับผมไปติดตามรับชมกันครับ ปลากินครับผมปลากินตั้งกล้องอยู่ อุ้ย เบ็ดหักครับผม ปลาอะไรวะ ไม่เป็นไรเหลือตัวเบ็ดตัวเดียวแล้วกัน ไม่อยู่ครับผม นี่ครับผมมาแล้วครับผมปลานิลตัวแรกครับผม ไอ้สวยเลยนี่ฝ่ามือเลยครับผม แจมแจมแจม นี่ตัวครับผมโอ้ไซส์สวยๆเลยล่วงเกือบหลุดน้ำแล้วผม สุดยอด หมายนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ หรือว่ามันหลุดไปแล้วนะมันยังอยู่นะผมโอเคฮะลุยต่อฮะ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อชุดใหม่ไปนะครับผม ก็ได้ปลานิลไปสองแต้มนะครับผมแล้วก็ปัดหลุดมั่งอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็โควิดระบาดหนักนะก็ใส่แมสป้องกันนะเว้นระยะห่างนะครับผม ใช้แอลกอฮอล์นะครับผมฆ่าเชื้อนะฮะ โอเคครับผมไปลุยกันต่อครับ ไม่อยู่เด้ <laughs> วันนี้ก็ สำหรับหมายข้างเรือนจำกลางสมุทรปราการนะวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า ปลาได้นินได้ปลานิลแค่สองตัวนะครับผมวันนี้ ก็ได้แค่ช่วงเช้านะก็เงียบมาสองชั่วโมงนะมีดึงแต่ก็ไม่ได้ตัวนะครับผม ก็วันนี้ก็มีเขาลงตาข่ายอยู่ตรงด้านนู้นนะ หรือว่าปลาอาจจะบางตัวก็ได้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีตัวนะ เห็นเขาลงตาข่ายตรงนู้นก็ไม่ค่อยได้นะเห็นเขาลงไปทีหนึ่งได้ปลานิลตัวหนึ่ง ผมยืนดูอะสงสัยปลาคงไม่ค่อยมีนะฮะ ปลาน่าจะมีเป็นบางจุดนะครับผมสำหรับคลองนะไม่แน่ไม่นอนนะครับผม ก็นั่งมาสักพักหนึ่งแล้วสามชั่วโมงแล้วก็ได้ปลาแค่สองตัวนะวัดหลุดไปหลายตัวนะ ไอ้เที่ยวแรกตะขอเบ็ดหักนะครับผมแต่อาจเป็นเพราะว่าเราใช้งานมันหนักก็ได้นะครับผม เบ็ดจินุนะครับผมหักไปเลย <laughs> เบอร์จินุเบอร์สอง ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้แห้วนะครับผมก็มานั่งพักผ่อนนะตกปลา ก็ได้ไปทำกับข้าวกินอยู่นะไซส์สวยๆอยู่ปลานิลเนี่ยเดี๋ยวดูไซส์นะฮะ นี่ได้สองตัวไซส์ฝ่ามือเลยนะครับผม ปลานิลตรงนี้ตัวจะสวยนะครับผม ไซส์สวยกว่าคลองส่งน้ำอีก <laughs> แต่ก็จะกินห่างตัวกว่าคลองส่งน้ำนะ แต่แต่ก่อนหมายนี้ที่ผมมานี่กินเคยเคยมาตอนสมัยนู้นเมื่อปีที่แล้วนู้นนะกินจัดมากเลย ตกแค่สองชั่วโมงนี้ สองสามกิโลได้สบายๆเลยนะ แต่ตอนนั้นมาตอนน้ำเยอะๆแล้วหลังจากนั้นมามาตกก็ไม่ค่อยได้นะส่วนมากก็ได้ช็อกเกอร์ ได้ตัวมั่งสองตัวมั่งนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้เฝ้าอะไรทั้งวันนะตกสามสี่ชั่วโมงนี้ก็กลับบ้านแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผม ก็หมายนี้อยู่ด้านหลังเรือนจำกลางสมุทรปราการนะครับผม แล้ว จี พี เอส ก็เจอนะครับผมเรือนจำกลางเรือนจำกลางสมุทรปราการจะมีทาง ตัดเข้ามาจากถนนสุขุมวิทสายเก่านะเข้ามาทางนี้นะครับผม ลัดเข้ามา ก็ไปถึงประตูระบายน้ำคลองด่านนะครับผม เคครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย